จากสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เรามาชมกันต่อที่ผักอินทรีย์สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรกันบ้างค่ะ สายรักสุขภาพห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ เมื่อกลุ่มเกษตรอินทรีย์นะคะลำเลียงผักสลัดสดๆจากดอยสูงมาจำหน่ายในราคาที่ถูก เพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ ผัก สามร้อยกิโลกรัมถูกขายเกลี้ยงเลยค่ะ ประชาชนที่ชื่นชอบรับประทานผักสดค่ะ ผักปลอดสารพิษ ต่างไปเลือกซื้อคอสเขียว กรีนโอ๊กและเรดโอ๊กที่กลุ่มเกษตรอินทรีย์วิสาหกิจชุมชนรักน้ำลุ่มน้ำภาค ตำบลบ่อภาค อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก นำผักสดๆจำนวน สามร้อย กิโลกรัมมาขายบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก ในราคาเพียงกิโลกรัมละ สี่สิบ บาทค่ะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหมดเกลี้ยงเลยทีเดียว ทางด้านของร้อยตรีวรรณาวรรณไสยประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์วิสาหกิจชุมชนรักน้ำลุ่มน้ำภาค บอกกับผู้สื่อข่าวค่ะว่าในพื้นที่บ้านเทิดชาติ มีชาวบ้านพื้นที่สูงเคยทำไร่ข้าวโพด ก่อนหันมาปลูกผักปลอดสารพิษภายในโรงเรือน ภายใต้มาตรฐานการรับรองของกรมวิชาการเกษตร ปัจจุบันมีสมาชิก ยี่สิบสาม รายค่ะ มีโรงเรือนทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ โรงเรือนค่ะ
โดยผักอินทรีย์ที่ผลิตได้หลักๆนะครับจะเป็นพวกสลัดสามอย่างนำส่งให้กับบริษัทที่จังหวัดสมุทรสาครสัปดาห์ละสองตันสร้างรายได้ครั้งละ สามถึงสี่หมื่น บาทให้กับเกษตรกรผู้ปลูกผักและบางส่วนนะครับจะส่งขายท้องตลาดทั่วไปแม้ที่ผ่านมาจะประสบกับปัญหาโควิด สิบเก้า นะครับแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยจะตัดผักขายให้กับชุมชนด้วยกันเองบ้างกระจายให้กับทางจังหวัดพิษณุโลกและก็ขายทางออนไลน์แต่ในช่วงฤดูหนาวครับผลผลิตจะออกมากกว่าปกติจึงได้นำมาจำหน่ายที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกเพื่อให้ประชาชนที่ชื่นชอบได้ซื้อไปรับประทานในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดครับ